เฮลซิงกิฝนตกนะคะ อากาศเย็นอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เย็นมาก แล้วก็ลมแรงนะคะ ตอนนี้ก็มีแดดนะคะ แล้วก็ฝนยังโปรยๆอยู่แต่หยุดตกแล้ว แต่ว่ายังโปรยๆอยู่นะคะ แต่ลมแรงนะทุกคน ต้องจับลมแน่นมากเลยนะคะ ดูข้างหลังนะคะ ดูนะคะ ฝนยังมืดครึ้มอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่านะคะทุกคน เราเข้าสอบตอนบ่ายสามนะคะ ใช้เวลาในการสอบ สี่สิบห้า นาที ว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะ ดูอากาศนะคะ ที่เราจะมาสอบคือตรงนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็หลังจากเลิก ไม่ใช่เลิกเรียนสิ <laughs> หลังจากสอบเสร็จนะคะ ทุกคนเนี่ยมาเติมพลัง อันนี้อะไรอ่ะ แกงกะหรี่ไก่นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ What is this?
Some bread, I don't know.
อ่า อ๋อ เหมือนคล้ายๆโรตีอะค่ะทุกคน โอเคค่ะ
Löin pizza uuniin ja vittu vähän tuunasi sitä ja täällä on ruoka valmiina, kun on vittu, ei ole kuitenkaan raaskinut käydä syömässä.
ต้มแซ่บ ร้อนๆอืม
Syö. Ja missä se on? No hän on tässä kaupungilla. No ruoka on valmis.
ขอบคุณค่ะ
Ruoka on valmista, missä se on? Mähän on tässä normaali edes.
ตอนนี้ก็สอบเสร็จเรียบร้อยไปกินอาหารเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่มาเจอพี่ด้วย พี่ก็อยู่ตัมเปเรนะคะ มองไม่เห็นนะทุกคนแดดมันส่องมันจ้ามากเลยนะคะ
อ๋อ
ไหนต้องอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ต้อง
อืม
ต้องอยู่แบบนี้พี่ถึงเห็น <laughs> แดดมันส่องข้างหลัง ตอนนี้บ่ายกี่โมงแล้วสี่โมง
น่าจะประมาณนะสี่หรือห้า
อ๋อ
อ๋อเราสอบสาม
ใช่ไหมใช่เออเราใช่ประมาณสี่ประมาณจะห้าโมงได้แล้วมั้งอืมเราไม่ได้ดูเวลา
ห้าโมงแล้วล่ะ เออใช่
นี่ตอนนี้นี่ไม่มีแดดได้อยู่อ้าว <laughs> ไม่ได้มีแดดนะมีแดด <laughs> มีแดดอะแดดมันส่องทุกคน
โอ้ย
มองไม่เห็น
เมืองหลวงเฮลซิงกิสวย
เออใช่ไหม
โปรโมทหน่อยไปทำ
อืม ขอให้สอบผ่าน
อืมสามสิบห้าก็ยังดี
เนาะเออจริง ถ้าได้สามสิบสามนี่แบบเจ็บใจเจ็บใจมากเลยอ่ะ
เจ็บใจมาก <laughs> กูผิดข้อไหนวะ
อืมเพราะว่าต้องสามสิบสี่
ความสูงพอๆกันเลยมั้ง
นะใช่
โอ้สวัสดิการดีกว่าเราเยอะ
เดินยาวไปจ้าเขาอยู่สวัสดิการเยอะไง
Mikä se sikiötäkin katsotaan se,
เพราะมันพวกลี้ ภัย
mikä, mikä, mikä
นี่ตรงนี้ตรงตรงนี้ไม่มี <laughs> ตรงนี้ไม่มีแสงแดดแล้ว
Niin ultralla katso sitä sydäntä ja
ดีนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ ไม่มีแสงแดดแล้ว
onhan kyllä vittu
เอาแบงคอกบ้านเรา
<laughs>
varjoainekuvaukset ja kaikki saatana.
กรุงเทพบ้านเราใหญ่กว่า
ว่าตึกเขา
Ensi viikolla ja sitten,
มีหลากหลายรูปแบบ มากสวยเมือง
sitten sen jälkeen oli kyllä vittu aika hävytön hintakin se tota, kesti se mun kardiologin vastaanotto alle kaksikymmentä minuuttia, niin hinta oli yli kolmesataa.
หลวงอ่ะสวย หวังว่าข้อสอบเรา คงผ่านทุก อย่างน้อยๆก็ให้ได้สามสิบสี่ข้อก็ยังดี
อย่าสามสามแล้วนะ
เนาะ
Mutta viikko siitä niin tuli keskussairaalaan aikaa, että tule testeihin.
สามมาเจ็บกระดองใจ
ใช่ใช่
Eli se, se pisti lähetteen, niin sitten oli pakko tehdä.
ให้ได้สัก สาม ได้สักสามสิบสามสิบ ห้าก็ยังโอเคเนาะถ้าสามสิบสี่เป๊ะ
Et kyllä se niinku kannattaa yksityisen kautta aina niinku
ก็ยังโอเคอยู่
คน
lähteä
เพราะว่า
เยอะมากอ่ะเพิ่ง เลิกงาน
tutkituttamaan, jos on.
โอ้ใช่หลังจากฝนตกผ่านไปนะคะดูแดดเนี่ยจ้า
โอ้ย
มากๆเลย
Joo, se oli ihan hyvä molemmille välillä.
ลูกแม่คนนั้นแหละ
อืม
นาอก